เนี่ยมันจะมีแมคโดนัลล์อยู่ตรงนี้ไอบิสด้วยก็คือนี่ที่ที่ขึ้น Flixbus ของเมือง Heidelberg นี้เราอยู่ตรงนี้ใกล้ๆร้านแมคโดนัลล์นี่ที่คือที่เราลง Flixbus ทีนี้เราก็จะต้องไปขึ้นรถเมล์น่าจะเป็นป้ายนี้ก็คือรถบัสสายสามสิบสามไปปราสาท Heidelberg ชื่อป้ายคือลาทัสสแลชเบิกบาน
วันนี้เรามีเวลากับที่นี่กันจนถึงหกโมง เขาคือ ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยอะ
ก็
นี่ขนาดใส่หลายชั้นนะเนี่ย
ฝนเพิ่งตกนี่
เพ่งเหรียญอยู่ โอ้ยนี่มือสั่นเลยนะเนี่ย
แปดจุดแปด แปดจุดเก้า
นี่สั่นจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้แกล้ง มันสั่น มันหยุดไม่ได้
มันเหรียญยี่สิบห้าตังค์มาวันเนี้ย
มันหนาวจริงๆ เฮ้ย กล้องสั่น
น้ำไม่น่าแตกทีเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย ปากสั่นเลยเนี่ย เฮ้ย
ทำไมไม่มีวะละแล้วกดตรงนี้
อิง
การเดินทางของเมือง Heidelberg คือ วี อาร์ เอ็น เรากดเข้ามาแล้วปุ๊บ เราจะซื้อตั๋วในเขตเมือง มันมีเป็นโซนๆใช่ไหมเราจะเอาเฉพาะโซน ในเขตเมืองเท่านั้น แล้วก็กดนี่ City Tariff Tariff ก็ประมาณว่าโซนอะไรอย่างเงี้ย เออ มั่วเอานะ Tariff แปลว่าโซน อ้าว ไม่ใช่เว้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เยอรมันอยู่เรื่อยเลย นี่นะ Tariff State เออ ไม่ใช่ City นะ อันนั้นเป็นตั๋ว รถเมล์เป็นรอบๆ ราคา หนึ่งจุดสาม แต่เราจะซื้อเป็นตั๋ว day แล้วก็นี่ Tariff State เดี๋ยวมันก็จะให้เลือก
กล้องสั่นเพราะว่ามันหนาวนะ
State State หนึ่งเรา เอ่อ ตั๋ววันคือ Tageskarte Tages ก็คือตั๋ววันนะ Tages แปลว่า day ไง ก็คือตั๋ววัน day ticket คืออันนี้ เสร็จแล้วก็ two person อ่า เก้าจุดสอง แล้ว อย่างที่เราได้หามา เราก็จะเอาโอเคที่ตรงนี้ เราก็ใส่เงิน ใส่แบงก์ก่อน เสร็จแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่เหรียญสิบบาทนะ เดี๋ยวเป็นเหรียญ
เราเอาเหรียญสิบใส่นี่ มันจะได้ปะเนี่ย แต่ไม่ดีน่าเกลียด มันหนาวมาก ฟันขบกันกล้องสั่นเลยเนี่ย
ได้มาแล้ว บันทึกไว้วันที่ สิบสอง เมษา ถ้ามีบันทึกวันที่ไว้ แสดงว่าไม่ต้องปั๊มตั๋ว สอง person เก้าจุดสอง ยูโร
ที่เราซื้อตั๋วที่ตู้นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นรถบัสแล้วแต่ตอนนี้อากาศมันหนาวมาก
บัสสายสามสิบสามไป
ปากสั่นมือสั่น นี่ขนาดใส่หลายชั้นมากๆแล้วนะเนี่ย
ที่ ที่ขึ้นรถบัสสาย สามสิบสาม ไป funicular ปราสาท Heidelberg ก็จะอยู่ข้างๆ Tourist Information สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ตรงป้ายรถเมล์เป็นรูปตัว S
แปดโมงห้าสิบสสอง
ห้า ตอนนี้เรายืนอยู่หน้า Heidelberg Hauptbahnhof สถานีรถไฟหลักของ Heidelberg เหมือนห้าง แต่ว่ารู้ว่าเป็นสถานีรถไฟเพราะว่ามีสัญลักษณ์ ดี บี Deutsche Bahn อยู่ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็ยืนอยู่ข้างๆ Tourist Information มีป้ายรถเมล์สาย สามสิบสาม ที่จะไปปราสาท Heidelberg ก็สังเกตว่าเขาก็จะมีบอกสายอยู่แล้วด้วย
ทำไมเสียงสั่นนะ
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ป้ายรถเมล์กับรถแทรม
เฮ้ย
ก็จะเป็นตัว S หน้าตาแบบนี้ แต่สาย สามสิบสาม ต้องเป็นป้ายนี้ตรงกันข้าม เพราะว่าเห็นมีเลข สามสิบสาม อยู่ไกลๆ ต้องข้ามถนนไปนิดนึง
ไหนเลขสามสิบสาม
นั่นน่ะ
เฮ้ย มือสั่น
พอดีฝนเพิ่งตกก็เลย
อะไรค่ะ ตอนนี้ประมาณ สิบสอง องศา
เนี่ยสาย สามสิบสาม สาย สามสิบสาม ก็คือไปปราสาท Heidelberg คือไปทางขึ้นไม่ใช่ไปถึงตัวปราสาทนะ ไปทางขึ้น funicular ชื่อป้ายชื่อลาทัสสแลชเบิกบาน
เราเดินไปได้ใช่ป่ะ
เดินไปได้แต่ว่ากิโลกว่า
ปากสั่น ปากสั่น
ๆเรามาเจอตู้ขายตั๋วอีกแบบหนึ่งซื้อง่ายกว่าอันเมื่อกี้ตู้เมื่อกี้เป็นตู้ของการรถไฟไม่ใช่ตู้ของการเดินรถของเมืองนี้ อันนี้เป็นตู้การเดินรถของเมืองนี้โดยตรงอ้าวมาพอดี
มาพอดี
ของเรามันเสียบไม่ได้เห็นไหมก็แสดงว่าไม่ต้องไง
มันไม่ต้อง อ๋อ อ๋อ ปัญหาคือมันไม่มีบอก ตาย มาปล่อยตรงนี้นี่ ขึ้นแบบมั่นใจมากด้วยอ่ะ
ไม่มีบอกเออกี่โมง
เนี่ยสามสามมา เราต้องไปขึ้นตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ขึ้นป้ายนี้อ่ะ
ต้องขึ้นป้ายนี้นะ อยู่ประมาณทางเหนือของ Hauptbahnhof อ่ะ ไม่ใช่ตรง Tourist Information จะมาถ่ายแก้เรื่อง Bus สาย สามสิบสาม ที่เราบอกตอนเช้านะครับพอดีว่าเราขึ้น สามสิบสาม จริง แต่ว่าผิดที่มันไปอีกทิศหนึ่งขึ้นสะพานไปด้านหลังของสถานี ซึ่งมันผิดทาง คือเราต้องไปอีกด้านหนึ่ง เราก็เลยมาแก้ ถ้าเราเห็น Tourist Information เนี่ยสีเขียวๆตรงสุดนู้นนะครับ ก็คือไม่ได้ขึ้นตรงป้ายตรงนั้น แต่ว่าให้เดินผ่านมาข้ามถนนมา ข้ามถนนมาเนี่ย ตรงเนี้ยเกาะกลางตรงเนี้ยที่ที่ชี้เนี่ย แล้วจะมีร้านแจ็ควูฟสกินที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย คือให้ขึ้นป้ายนี้ ขึ้นป้ายนี้เนี่ย นี่เขามีบอกนะ ว่าสายไหนจะมาเวลาอะไรอีกกี่นาทีอย่างเงี้ย แต่สายสามสิบสามของเราเนี่ย นี่ ก็คือ confirm ว่าขึ้นที่ป้ายนี้จุดเริ่มต้น แล้วก็ต้องไปลงนี่ป้ายเบอร์สิบห้านี่
ขึ้นป้ายที่อยู่ตรงข้ามกับร้านแจ็ควูฟกิน
อ่า ไม่ได้ไปขึ้นที่ Tourist Information นะ
เนี่ยร้านแจ็ค
มาขึ้นที่ป้ายนี้ เพราะว่าที่เราบอกครั้งที่แล้วอ่ะ มันไปอีกทางหนึ่ง
Information ตรงเนี้ย เมื่อตอนเช้าเราไปขึ้นหน้าตรงนี้ แล้วมันผิดจริงแล้วว่ามันต้องมาขึ้นป้ายนี้ ฝั่งตรงข้ามร้านแจ็ควูฟสกินนะ ตรงข้ามกับเบอร์เกอร์คิง